ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ PLK นะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับนั่งสีดำนะครับ เปิดเม็ดขึ้นไปนะครับ ขึ้นโคนไปก่อนนะครับ ขึ้นม้าไปขึ้นเบี้ยครับเปิดเบี้ยคู่นะครับ สีขาวเดินขุนตำแหน่งนี้แปลกๆนะครับ ขึ้นม้าไปครับ ขึ้นเบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ขึ้นโคนครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนตำแหน่งนี้ก็นะครับ ไปครับ วันนี้เล่นสูงนะครับ เล่นเบี้ยสูงนะครับ โคนก้าวร้าวนะครับ โคนก้าวร้าวตำแหน่งนี้แปลกๆนะครับ โคนก้าวร้าวนะครับไม่ว่ากันนะครับโคนก้าวร้าวครับ เอาเรือไปผูกตรงกลางไว้ก่อนนะครับ อนาคตเราจะโดนไล่ม้านะครับ ทิ่มไล่แล้วนะครับตำแหน่งนี้เราน่าจะกินนะครับ กินนะครับ กินเข้าไปก่อนนะครับ หนีม้านะครับ หนีม้าไปที่ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งไหนดีครับตำแหน่งนี้ดีกว่านะครับ ตำแหน่ง จอจานครับ กินตัดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องกินไล่เม็ดนะครับ กินไล่เม็ดไปก่อนครับ นะครับ โคนขึ้นมานะครับตำแหน่งนี้นะครับ ลอยเบี้ยได้ไหมครับ ลอยเบี้ยขึ้นไปครับ ครับลอยเบี้ยขึ้นไปครับ ผมอยากจะกินเบี้ยตรงกลางนะครับ อยากไปกินเบี้ยตรงกลางตำแหน่งนี้นะครับ ก็น่าจะวัดกันนะครับ เอาม้ากินไปครับ นะครับ ม้ากินโคนตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เอาเบี้ยกินเปิดลุกกินโคนอีกทีได้ไหมครับนะครับตำแหน่งนี้เราโจมตี นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเปิดลุกไปหนึ่งทีครับ ตำแหน่งที่คู่ต่อสู้นะครับ น่าจะแย่นะครับ กินโคนนะครับ โอ้โหกินบานนะครับ กินเบี้ยไปอีกหนึ่งตัวนะครับฟรีๆนะครับ เอาม้ามายืนกันหงายนะครับ กันหงายตำแหน่งนี้ก็ จะเป็นเบี้ยนะครับ เบี้ยขึ้นไปก่อนโคนเม็ดขึ้นไป เดินโคนขึ้นไป ลุกไปหนึ่งทีนะครับ หรือว่าเดินเรือไปจับม้าครับ ลุกไปหนึ่งทีเดินเรือไปจับม้า ครับ ก็ ดูอาการก่อนนะครับลุกไปหนึ่งทีครับ คุณดูตากดเอาม้ามาผูกนะครับ ตำแหน่งนี้ก็นะครับ เดินเม็ดนะครับเดินเม็ดขึ้นไปดีกว่านะครับ เรือเราจะตายไหมครับไม่ตายครับ เม็ดขึ้นไปครับ เอาเรือมาต่อเรือเลยครับ สงสัยจะหงุดหงิดกับเรานะครับ กินนะครับ กินขึ้นไปครับ เราลืมไปนะครับน่าจะถอยเรือมาตาหนึ่งนะครับ เพราะมีตำแหน่งที่เบี้ยผูกอยู่นะครับผมในมือไวนะครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ มาไปครับ เสริมตัวหมากก่อนนะครับ เอาเรือมาจับกินนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เรือมาจับกินตำแหน่งนี้ก็ ตอนนี้เป็นอะไรสู้กับอะไรครับ นะครับ เรามีโคน2ตัวนะครับ ไปครับ ทิมไล่เรือไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้ครับเสริมโคนขึ้นไปครับ เบี้ยตำแหน่งนั้นเป็นเบี้ยที่ นะครับมันก็ ค่อนข้างจะ เดินมาไม่ได้ครับโดนลุกกินเรือนะครับ เสริมขุนไปก่อนครับ เรือมากดนะครับกดตำแหน่งนี้ก็ คงต้องไล่กันนะครับ ไล่ไปก่อนครับ ให้อยู่ไม่ได้นะครับ จะกลับไม่กลับครับ ไม่กลับนะครับ ไม่กลับก็ เบี้ยครับเอาเรือออกคลองนะครับหักกลับกินเบี้ยก่อนนะครับ สีขาวนะครับต้องดันเบี้ยขึ้นมานะครับ ไม่ดันนะครับผิดความคาดหมายนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราน่าจะบุกกับ สีขาวนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปดีไหมครับ แลกม้าไปชะเง้อหงายดีกว่านะครับ ไปครับ ไล่เรือด้วยนะครับ บังคับม้าต้องกินนะครับ ครับเบี้ยไปไล่ม้าครับ ม้ากลับมาครับเม็ดไปผูกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ แทงเบี้ยขึ้นไปทำลายเบี้ยตรงกลางนะครับ เราจะโคนนะครับเอาคนขึ้นไปเล่น2ดอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าม้าดำนะครับจะรับมือเราอยู่หรือเปล่านะครับ กินฉีกนะครับ กินฉีกตำแหน่งนี้นะครับ เอาขุนเอาคนกินขึ้นไปน่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าไม่กินครับ กินก็จะแทงเบี้ยขึ้นมานะครับ ไปครับโคนไปเลยครับ ขึ้นสู่กลางกระดานให้ไวที่สุดนะครับ ขุนมาแล้วครับขุนมาตำแหน่งนี้ก็นะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ ถอยม้านะครับถอยม้ามาในตำแหน่งนี้ก็นะครับ เดินโคนนะครับ กันตาเรือนะครับ ให้กินนะครับ ให้กินตำแหน่งนี้ก็ น่าจะกินกันนะครับหรือว่าลุกเป็นหนึ่งที กินดีกว่านะครับ เรือสีขาวนะครับออกจากคลองไม่ได้นะครับ ขุนไปครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ โคนไปครับ โคนไปยืนตำแหน่งก่อนนะครับ ถ้าเรือหลุดคลองเมื่อไหร่ครับค่อยว่ากันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปนะครับ เรือนะครับ ขุนต้องหลบนะครับขุนต้องหลบ ถ้าขุนไม่หลบมันมีปัญหาแน่นอนครับโอเคครับตำแหน่งนี้เอาคนไปช่วยนะครับ เอาคนไปช่วยก่อนนะครับ โคนตั้งหน้าขึ้นไปนะครับ เกมนี้เป็นเกม20นาทีนะครับแต่ผมใช้เวลาไปแค่ไม่มากนะครับ ตำแหน่งนี้หลบนะครับ หลบแล้วนะครับ หลบแล้วก็นะครับ ทิมเบี้ยริมครับ ทิมเบี้ยริม ทิมเบี้ยริมนะครับ ทิมริมไหมครับ ทำลายโครงสร้างของเบี้ย3ตัวแล้วครับ นะครับ กินนะครับโอเคครับ ทีนี้เบี้ยที่อยู่หน้าขุนนะครับสีขาวนะครับก็จะเป็นเบี้ยจุดอ่อนนะครับ เราก็มีโอกาสโจมตีนะครับหมุนโคนไปแล้วก็ไปผูกเบี้ยริมได้นะครับ อันแน่มาแล้วครับ มาตำแหน่งนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ หมุนโคนครับ หมุนโคนขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ กินขึ้นไปครับ ยอมเสียเบี้ยฟรีนะครับ กินขึ้นไปหรือว่าไม่กินครับไม่กินให้เขาหงายนะครับ หงายแล้วกินเบี้ยนะครับ กินไล่เรือนะครับ ไม่ให้กินดีกว่านะครับ เพราะว่าเราคุมพื้นที่นะครับ มาตำแหน่งนี้นะครับ กินนะครับ ขุนหลบนะครับขุนหลบมาตำแหน่งนี้ก็นะครับ เดินขุนขึ้นไปเลยครับ ขุนขึ้นไปเลยไม่ดีนะครับเราลุกหนึ่งทีได้ไหมครับ ลุกก่อนหนึ่งทีนะครับ ลุกก่อนหนึ่งทีนะครับ เม็ดไปครับ หงายเบี้ยนะครับ หงายเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอาขุนมาจับกินได้ไหมครับ ขุนจับกินนะครับ ไปครับขุนจับกินก่อนครับ ตำแหน่งนี้เอาโคนมาไล่ได้ไหมครับ <coughs> โคนมาไล่นะครับ โคนมาไล่นะครับ ขึ้นขุนครับขึ้นขุน ขึ้นขุนผมว่าจะดีกว่านะครับ ไปครับ เปิดลุกนะครับขึ้นขุนไปครับ เราจะกินขุนแล้วครับตอนนี้นะครับ ไปครับ เราจะกินขุนนะครับ เอาเรือมาตำแหน่งนี้ทำอะไรเอ่ยนะครับไปครับลุกหนึ่งทีครับ ขุนไปครับ ผมมีโคนมาอีกตัวหนึ่งนะครับโคนนะครับ โคนตัวเก่งของผมนะครับ เอาเบี้ยมาไล่นะครับเบี้ยไล่ตำแหน่งนี้ครับ กดกินเบี้ยฟรีได้ไหมครับ กดกินเบี้ยเรือเดินไม่ได้นะครับ เรือสีขาวจะเดินไม่ได้นะครับ ติดแต้มจนนะครับตำแหน่งนี้นะครับไปครับ ต้องเปิดแลกเรืออย่างเดียวนะครับ จะมีจังหวะนะครับเปิดแลกเรือเราเอาโคนปิดได้ไหมครับเรามีจังหวะนะครับที่ เราจะเอาเรือไปลุกจนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เด็กๆนักศึกษานะครับ ผู้ที่หัดเล่นหมากรุกหรือว่าเล่น พอเป็นแล้วนะครับแนวทางก็เราเห็นนะครับเม็ดเรามีอำนาจนะครับในการแทงนะครับถ้าเกิดขุนสีขาวนะครับ เลื่อนมาหนึ่งตานะครับ ที่ตำแหน่งจอจานนะครับจอจานหนึ่งนะครับ เราจะเม็ดลุกนะครับขุนกลับไปตาเดิมนะครับแล้วเรือลุกจนนะครับ จังหวะนี้นะครับเราไม่แลกเรือด้วยนะครับเอาโคนปิดนะครับ ครับ สีขาวมีปัญหานะครับจังหวะนี้นะครับติดแต้มจนนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับเม็ดลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ ก็เอาเรือลุกจนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ผู้เล่นยอมแพ้นะครับ ก็สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ